ตอนที่สี่สิบสอง ทำไม ทำไมผู้หญิงอย่างแกถึงได้ใกล้ชิดคุณเฟิง น้อย ฉันจะปล่อยให้คนอย่างแกได้ดีกว่าฉันไม่ได้เด็ดขาด ใบยุนยืนทำอะไรอยู่ ไปกันได้แล้ว เออ จู่ๆก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมานะคะ คุณไปดูแลคนอื่นก่อนได้ไหมคะ โอเค หายดีแล้วก็ตามมาล่ะ ค่ะ ขอโทษที ที่ทำให้เสียเวลานะคะ เหนียนเฉียวเฉียว ฉันจะทำให้แกเจ็บปวด อืม หนาวจัง เป็นไร ไม่สบายเหรอ เปล่า ฉันสบายดี รู้สึกเหมือนว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเลย หน้าแดงขนาดนี้ แน่ใจนะว่าไม่ได้ป่วย ชะชะฉัน ฉัน ออกไปห่างๆเลย ฮะ <laughs> เนียนเสี่ยวเสี่ยว ฉันจะทำให้แกรู้สึกดีเอง ฉันไม่เคยบอกหรือไงว่า อย่าจม ปลักกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันแค่ เนียนเนียน ฮะ หลบไป อ้า อ้าเจ็บ เจ็บจัง ฮะ ไม่นะ